การใช้ยาคุมกำเนิด ถือว่าเป็นความรู้พื้นฐานที่สาวๆอย่างพวกเราควรจะต้องมีติดตัวไว้ตั้งแต่อายุน้อยๆแต่เชื่อว่าหลายๆคนกลับยังไม่ได้มีความรู้ที่ถูกต้องวันนี้เรามาหาคำตอบเพื่อเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ให้สุขภาพดีขึ้นกันค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับแป้งในรายการ New You Resolution ซีรีส์พิเศษ NewHer รายการที่อยากให้เธอทุกคนสุขภาพดีค่ะ เพราะเราอยากจะช่วยให้ผู้หญิงทุกคนไม่ว่าจะวัยใดก็ตาม ได้มีสุขภาพที่ดีขึ้นทั้งกายและก็ใจ ผ่านการพูดคุยเรื่องข้อสงสัย และหาวิธีในการแก้ไขปัญหากับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญนายแพทย์โอฬาริก มุสิกวงศ์สูตินรีแพทย์และผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอกลับมาพบกันอีกแล้ววันนี้คุณหมอ
สวัสดีครับ
ใส่เสื้อมาตรงใจกับแป้งเลย
นี่เราไม่เจอกันนานเท่าไหร่แล้วเนี่ย
น่าจะ2 สัปดาห์2นาที
2 นาที สอง
2นาที2นาที2นาทีจริงๆ ทีมงานรู้แล้วเนี่ยทีมงานรู้แล้ว โอเคเมื่อประมาณ2สัปดาห์ที่ผ่านมาเรามีการพูดคุยกันในเรื่องของการปวดท้องประจำเดือนกันไปคุณหมอ
ครับผม โอเค
ซึ่ง EP นี้แป้งขอเรียกว่าเป็นภาคต่อจาก
ครับ
EP นั้นละกันซึ่งวันนี้อยากจะมาชวนคุณหมอคุยในเรื่องของการคุมกำเนิดค่ะคุณหมอ
อืม ครับ โอเค
ขอประเดิมในส่วนแรกเลยว่าไอการคุมกำเนิดเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันมีกี่รูปแบบมันมีอะไรบ้างที่ผู้หญิงหนึ่งคนจะต้องรู้เกี่ยวกับการคุมกำเนิดค่ะ
ต้องมาที่คำนิยามก่อนแล้วกัน
ค่ะ
นะว่าคุมกำเนิดคืออะไรคุมกำเนิดเนี่ยก็ตามชื่อเลย
ค่ะ
ไม่ให้มีการมีลูก
ตั้งครรภ์
นะครับซึ่งการไม่ให้มีลูกเนี่ยก็หมายความว่า จะไม่ให้มีคนแรกหรือว่าจะ คนถัดไปจะให้ห่างกันเท่าไหร่หรือว่าถ้ามีจำนวนเพียงพอแล้วเนี่ยก็คือจะหยุดเลยกลับมาวิธีการแบ่งจำแนกเนี่ยนะครับก็แบ่งได้หลายรูปแบบอันที่ คุยง่ายๆก็จะแบ่งผู้หญิงผู้ชายก่อนสำหรับผู้ชายเราก็จะมีทำหมัน กับใช้ถุงยางอนามัย ทำหมันก็จะเป็นแบบถาวร ทำปุ๊บยาวเลยไม่ต้องทำถุงยางอนามัยก็จะเป็นแบบชั่วคราวนะครับกลับมาของผู้หญิงบ้างถ้าเราแบ่งแบบ
เลย
ถาวรกับชั่วคราวก็เหมือนกัน ถาวรก็คือทำหมันชั่วคราวก็โอ้โหคราวนี้เนี่ยนะครับเป็นอีกหนึ่งชั่วโมงที่เราจะมาคุยกันวันนี้
คุยกันในวันนี้ค่ะ
โอเค ชั่วคราวเนี่ยนะครับเราก็อาจจะแบ่งได้เป็นแบบมีฮอร์โมนกับไม่มีฮอร์โมน
สนใจละมีฮอร์โมนค่ะ
เริ่ม เอาว่าไม่มีฮอร์โมนก่อนละกัน หลายคนอาจจะสนใจเพราะว่าฉันไม่อยากได้แบบมีฮอร์โมนในร่างกายได้แก่อะไรบ้างเช่นถุงยางอนามัยผู้หญิง
แบบเขาเรียกอะไรแบบห่วง
ก็เหมือนถุงยางอนามัยผู้ชายเป็นรูปทรงกระบอกแต่อันนี้เป็นของผู้หญิง
เอาละ
ก็คือใส่เข้าไปในช่องคลอด
ค่ะ
โอเคนะครับก็เป็นถุงยางอนามัย
ไม่เคยลองเลยนึกภาพไม่ออก
ของประเทศไทยไม่มี ของประเทศไทยไม่มีครับ
อ๋อถึงว่า
ครับ
เราเลยแบบว่าไม่ค่อย คุ้นกันเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่กลับมาปุ๊บ ไม่มีฮอร์โมนมีอะไรเขาเรียกว่าห่วงคุมกำเนิด
ซึ่งอันนี้ไม่ใช่ถุงยางด้วยเอาละอันนี้แหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เปลี่ยนแล้วนะเราใช้คำว่าห่วงเนี่ยแต่ว่าลักษณะจริงๆเป็นแท่งนะฮะเป็นแท่งรูปตัวทีใส่เข้าไปในโพรงมดลูกแล้วมันก็จะมีการออกฤทธิ์นั่นนู่นนี่นะครับ
โอ้ยขนลุกเลยเมื่อกี้ตอนคุณบอกว่าใส่เข้าไป
โอเค ข้อดีก็คือว่าอันนี้ไม่มีฮอร์โมนเพราะฉะนั้นใครที่กลัวจะเป็นอะไรกับเต้านมหรือเปล่าจะเป็นอะไรกับรังไข่ไหม อันนี้ก็ไม่มีข้อเสียคือ ต้องให้บุคลากรทางการแพทย์ใส่ ถัดมาปุ๊บคราวนี้เริ่มมามีฮอร์โมนแล้ว
ก่อนที่คุณหมอจะเจาะลงไปในส่วนของฮอร์โมนต้องบอกก่อนว่าแป้งคนหนึ่งเป็นตัวแทนที่ได้ยินมาตลอดแหละ
ครับ ครับ
ฮอร์โมนเอ่ยยาคุมเอ่ยเราพูดถึงกันบ่อยมาก
ครับ ครับ
แต่ว่าไม่เคยมีความรู้แบบเขาเรียกว่าไม่เคยมีความรู้แบบ official กับเขาสักทีแล้วตอนเด็กๆที่เรียนนะคุณหมอไอ
ครับครับ ครับ
พอเราเรียนเขาเรียกอะไรสุขศึกษา
อืม
ไอตอนนั้นอะเราก็ยังคิดว่ามันยังไกลตัวคุณหมอแต่พอถึงเวลาที่เริ่มสังเกตเห็นคนรอบข้างเขาใช้กันแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยหรือมันถึงตาฉันแล้วนะเนี่ย
อืม
หนูก็เริ่มจากคิดว่าหลายๆคนเริ่มเหมือนกัน
ครับ
search เน็ตคุณหมอ search ก่อนเลยมันจะต้องยังไงโอเคต้องกินยาคุมใช่ไหมหลังจาก search เน็ตยี่ห้ออะไรดี
อืม ครับ อา
เดินเข้าร้านขายยาเลย
ครับครับ
ก็เลยอยากให้คุณหมอ
อืม
back กลับมาเลยค่ะอยาก
ครับ
ปูพื้นฐานความรู้เลยคุณหมอว่าในส่วนของฮอร์โมนและยาคุมเนี่ย
ครับ
จริงๆแล้วแบบมันมีความสัมพันธ์กันยังไงจริงๆแล้วเราทุกคนต้องใช้ยาคุมหรือเปล่า
โอเคคิดว่าถ้าจะคุยจักรวาลยาคุมทั้งหมดเนี่ยนะฮะอาจจะต้องประมาณสัก4 EP
โอเค
เพราะว่ารายละเอียดมันเยอะเอาว่าคร่าวๆก่อนละกันยาคุมกำเนิดเนี่ยทุกคนต้องใช้ไหมทุกคนต้องกินไหม
ค่ะ
ก็กลับมาว่าเราเนี่ยมีความต้องการในการคุมกำเนิดอย่างไรด้วยวิธีไหน มีข้อห้ามอะไรหรือเปล่าปกติเวลาหมอไปเลคเชอร์เนาะนะครับก็จะมีแบบเป็นกลอนเลยนะอันนี้คือวิธีการเลือกยาคุมทั้งการคุมกำเนิดทั้งหมดนะไม่ใช่แค่ยาคุมอย่างเดียวเมื่อไหร่มีเซ็กถี่ไหมใช้ก่อนหน้าที่ว่าชอบสอบความจำทำฉุกเฉินเมื่อโรคติดต่อแล้วก็ขอราคาเมื่อไหร่มีคือเมื่อไหร่จะมีลูกสมมุติว่า ถ้าอีก3เดือนจะมีลูกนะครับ การใช้ห่วงคุมกำเนิดเมื่อกี้ที่พูดอะ
ตัวที
อยู่ได้10ปีอย่างเงี้ยมันก็ไม่ควรไงเพราะว่าอีก3เดือนจะมีลูกแล้วใช่ไหมครับนี่มันก็หาวิธีการคุมกำเนิดที่ใช้ในช่วงสั้นๆนี่คือเมื่อไหร่มีนะครับเซ็กถี่ไหมหมายความว่ามีความสม่ำเสมอในการมีเพศสัมพันธ์มากน้อยขนาดไหน
จะมีลูกอ๋อ อ๋อ ค่ะ
สมมุติว่าแฟนไป เป็นแบบอยู่บนเรือแล้วกัน6เดือนกลับมาทีนึงตัวเองจะกินยาคุมรอแฟน6เดือนเนี่ยก็อาจจะไม่เหมาะใช่ไหมครับก็หาวิธีการคุมกำเนิดที่แบบ
อืม
อาจจะเป็นช่วงสั้นๆแฟนกลับมาอยู่แบบกับเราอาทิตย์หนึ่งนะครับก็จะเป็นถุงยางอนามัยก็ได้
อืม
นะครับโอเคใช้ก่อนหน้านี้เคยใช้การคุมกำเนิดอะไรมาบ้างสมมุติว่ามีคนเดินมาปรึกษาหมอบอกว่าคุณหมอหนูอยากคุมกำเนิดแบบที่ประสิทธิภาพดีๆแล้วกันนะหมอจะถามว่าเมื่อเคยใช้ยาคุมกำเนิดไหมเขาบอกเคยค่ะเคยแบบเป็นกิน เนี่ยหลุดท้องมาคนนึงแล้วอันนี้คือใช้ก่อนหน้าแล้วก็เฟลมาใช่ไหมแล้วก็ต้องเปลี่ยนวิธีให้ต่อมาคือที่ว่าชอบใช้ไปแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยชอบไม่ชอบอะไรยังไงบ้างเช่น
อา เพราะอะไรอืม
บางคนบอกว่าหนูกินยาเม็ดคุมกำเนิดแล้วชอบมากเลยเมนมาเป็นรอบๆสิวก็หายแล้วถ้าหมอจะบอกว่าเฮ้ยเปลี่ยนเถอะไม่ดีไปใส่ห่วงไหมอ้าวของเดิมเขาก็ดีเขาก็คุมได้และเขาก็ชอบด้วยทำไมเราต้องเปลี่ยนอันนี้คือเรื่องของการซักประวัตินะที่ว่าสอบความจำเป็นคนขี้ลืมป่ะถ้าเป็นคนขี้ลืมอ่ะก็ไม่ควรจะเป็นกินยาเม็ดคุมกำเนิดเพราะโอกาสพลาดก็จะเยอะใช่ไหมเราก็จะแบบฉีดยาคุมทุก3เดือน
อืม
ฝังยาคุมอยู่ได้3ปีเป็นต้นนะทำฉุกเฉิน ชอบฉุกเฉินบ่อยหรือเปล่าถ้าใครชอบฉุกเฉินมันไม่บอกหนูก็แบบ ฉุกเฉินนานๆครั้งคุณหมออาทิตย์ละ3ครั้งแล้วก็บอกว่าเฮ้ย
อันนี้ไม่
อันนี้ไม่ใช่นะ
<chuckles>
คุณจะควรจะไปหาวิธีการคุมกำเนิดที่มันมีประสิทธิภาพดีๆเพราะว่าการกินยาเม็ดคุมกำเนิดชนิดฉุกเฉินบ่อยๆจะส่งผลทำให้เลือดออกผิดปกติได้นะครับประสิทธิภาพมันก็ต่ำกว่าวิธีที่หมอเล่ามาเมื่อกี้นี้นะครับเมินโรคติดต่อ เป็นคนกลัวโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์หรือเปล่าวิธีการคุมกำเนิดเดียวที่จะ ป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้นะคือพวกถุงยางอนามัย นะครับอันนี้หมอรวมทั้งหมดนะเรื่องของ LGBTQ ด้วย
ค่ะ
นะครับนะเพราะว่าโรคติดต่อเกิดขึ้นได้กับทุกคนสุดท้ายขอราคา ถูกราคาแพงมากน้อยขนาดไหน
อืม
นะครับการคุมกำเนิดสำหรับวัยรุ่นเนี่ยฝังยาคุมเนี่ยแท่งหนึ่งอยู่ได้3ปีเนี่ยนะ 3,000 กว่าบาท รัฐบาลให้ฟรีนะเพราะรู้แล้วว่าคุ้มค่ากว่าก็ฝังไปเลย
แค่เนี้ยคุณหมออธิบายทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครบแล้วที่หนูจะเอามาถามคุณหมอวันนี้
ไม่นี่ยังนี่แค่วิธีการเลือกไงแต่ว่าแต่ละอันนี่มันจะมี side effect นั่นนู่นนี่หรือเปล่ามันก็ต้อง
อาจริง
ลงละเมื่อกี้แค่เลือกนะ
ค่ะ
แล้วหมอก็ถามต่อสมมุติว่าขี้ลืมก็แปลว่าควรจะหาอะไรที่แบบ
ไม่ต้องอืม
นานๆยาวๆเช่นฉีดยาคุมแต่บางคนบอกคุณหมอ หนูน้ำหนักตัวเยอะแล้วการฉีดยาคุมก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะ เพราะว่าการฉีดยาคุมก็อาจจะทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้น 80% ของคนที่ฉีดยาคุมน้ำหนักเพิ่มขึ้นเหลือฝังยาคุมกับเหลือใส่ห่วงคุมกำเนิดนะครับ ฝังยาคุมก็จะถามว่าฝังยาคุมมีฮอร์โมนนะครับอาจจะเลือดออกกระปิดกระปอยได้บางคนอาจจะเมนไม่มาเลยเราโอเคไหม ถ้าแบบว่าหมอหนูอยากแบบ ไม่มีฮอร์โมนแล้วกันแล้วก็โอเคเลือกแบบใส่ห่วงคุมกำเนิดก็ได้ไม่มีฮอร์โมนกลับกันหนูมีอาการแบบปวดท้องเมนด้วย เมนชอบมาเยอะๆหนูขอแบบไม่มีเมนได้ไหมไม่ปวดท้องเมนเราก็จะเลือกแบบโอเคงั้นฝังยาคุมแล้วกันเพราะว่าฝังยาคุมมันจะมีฮอร์โมนทำให้ประจำเดือนไม่มาพอประจำเดือนไม่มาเราก็ไม่ปวดท้องเมนเมนก็มาลดลงเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องที่แบบ personalize มากครับ
ใช่ๆผมเมื่อสักครู่พอฟังคุณหมออธิบายแล้วก็คือหลักๆเนอะคุมกำเนิด
ครับ
มันมีหลายแบบทั้งในส่วนของการใช้อุปกรณ์มาช่วยใช้ทางแพทย์มาช่วยแต่ละคนการที่จะเลือกการคุมกำเนิดแบบไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับทั้งไลฟ์สไตล์เนอะการ budget ของเราการ
ครับ ใช่ ใช่
purpose ในการคุมกำเนิดที่อย่างคุณหมอบอกไป
ใช่ ครับ
อย่างตัวแป้งเองคุณหมออันนี้เป็นส่วนตัว
ครับ
ก็คือแป้งฝังเลือกวิธีฝังยาคุมเพราะว่า
ครับ
ส่วนตัวแป้งเป็นคน1ไม่ชอบกินยา2แป้งขี้ลืมด้วย2อันนี้รวมกัน3คือหนูเป็นคนไม่ชอบโรงพยาบาล
ครับ
คือจะให้หนูเซตตัวเองทุก3เดือนไปฉีดยาที่โรงพยาบาลเนี่ยหนูทำไม่ได้บวกกับไลฟ์สไตล์ชอบออกกำลังกายเป็นเมนทีปวดท้องหนักอย่างที่แจ้งไป
ครับ ครับ
ทั้งหมดทั้งมวลก็เลยทำให้หนูเลือก
เรื่องวิธีนี้
ฝังยาคุมใช่ค่ะ
เห็นไหม
ซึ่งเนี่ย แท่งที่2แล้ว
อ๋อครับครับ
ใช่ก็คือ3ปีแท่งที่2 ปีนี้ปีที่4แล้วคุณหมอก็เลยคิดว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีที่อยากให้ทุกคนเนาะกลับไปทบทวนทั้งพฤติกรรมแล้วก็เป้าหมายของตัวเองว่าเราจะฝังยาคุมกันไปยังเขาเรียกอะไรฝังทำไม
ครับ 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 ใช่ ครับ
เลือกแบบไหนที่จะตรงกับไลฟ์สไตล์ตัวเอง
ครับหมอก็จะมีวิธีการเลือกอีกเอาแบบง่ายๆเมื่อกี้แบบยาวเนาะ
แบบยาว
อันแบบสั้นๆผมบอกว่า3ปอเปิดสวิตช์3ปอ
ค่ะ
ได้แก่1เรื่องของ <laughs> เรื่องของ เดี๋ยวนะเอาลืมเลยหัวเราะ ประสิทธิภาพนะครับประโยชน์แล้วก็ความปลอดภัยอันแรกก่อนคือเรื่องของความปลอดภัยอันนี้ต้องคิดถึงอันดับแรกเลย
ประสิทธิภาพ ความปลอดภัย
ปลอดภัยก่อน
ค่ะ
ปลอดภัยนี่ก็คือรวมว่าเรามีข้อบ่งห้ามอะไรไหมเช่นยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเป็นไมเกรนชนิดที่แบบมีออร่าเห็นแสงวุบวับวุบวับหูอื้ออะไรเงี้ยเราก็ไม่แนะนำให้ใช้ยาเม็ดคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนรวมเพราะอาจจะทำให้อาการแย่ลงคือยาเม็ดคุมกำเนิดมีทั้งฮอร์โมนเดี่ยวฮอร์โมนรวมอันนี้ก็ไม่ควรใช้หรือว่าเป็นมะเร็งเต้านมที่กำลังเป็นอยู่เราก็ห้ามให้เพราะฉะนั้นอันที่1ครับคือเรื่องของความปลอดภัยดูซิว่าเรามีข้อบ่งห้ามอะไรบ้างต้องบอกว่าของประเทศไทยเนี่ยพูดเรื่องนี้น้อยในต่างประเทศจะใช้ยาคุมเนี่ยนะฮะหมอต้องสั่งให้
จริงคุณหมออันนี้ society เราแบบค่อนข้างใช้คำว่าเปิดดีไหมเพราะว่าทุกคนเข้าถึงแหล่งข้อมูลได้ง่ายแล้วก็เดินเข้าไปร้านขายยาเลยก็ได้
ครับ คืออย่างนี้เข้าไปร้านขายยาเนี่ยข้อดีคือเข้าถึงง่ายเนี่ยดีนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกต้องดูเรื่องของความปลอดภัยก่อนถ้าเราซักประวัติทั้งหมดซึ่งมันเยอะไง ที่เป็นโรคอ้วนสูบบุหรี่ มีความดันโลหิตสูงอะไรพวกนี้กลุ่มนี้เราก็ต้องระมัดระวังในการใช้ยาเม็ดคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนรวมเพราะอาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนได้ต่อมาคือดูเรื่องของประสิทธิภาพประสิทธิภาพก็คือว่าคุมกำเนิดได้มากน้อยขนาดไหนอันที่3อันเนี้ยเราพูดถึงน้อยเช่นเดียวกันคือประโยชน์อื่นๆในการคุมกำเนิดเช่นยาเม็ดคุมกำเนิดนี้เนี่ยสามารถลดอาการปวดประจำเดือนได้รักษาสิวได้ ลดอาการมนุษย์เมนได้รักษาซีสต์ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่คือ3ปอ
ค่ะ
อย่างที่บอกพอรวมทั้งหมดง่ายๆเนี่ยจะเลือกอันไหนก็มาดู3ปอนี้ฮะ
อ๋อซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเราประเมินได้ด้วยตัวเองแหละแต่ว่าทางที่ดีอยากให้ปรึกษาคุณหมอด้วยในการเลือกทานยาคุมใช้ยาคุมใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋ออย่างนี้แป้งถามเพิ่มลงไปนิดนึงค่ะว่าการฝังยาคุมเนี่ยมันจะเอฟเฟกต์ต่อในเรื่องของฮอร์โมนและเราจะไม่มีประจำเดือนก็เลยอยากชวนคุณหมอเจาะลึกในเรื่องของการฝังยาคุมค่ะว่าแท้จริงแล้วกลไกของการทำงานของเขามันเป็นยังไงแล้วก็การที่เราไม่มีเมนอะเลือดเมนตรงนั้นมันหายไปไหน
ครับ ครับ คืออย่างนี้การที่เราฝังยาคุมเนี่ยมันจะมีฮอร์โมนตัวหนึ่ง
ค่ะ
นะครับนะเรียกว่าฮอร์โมนกลุ่มโปรเจสตินแล้วกัน
ค่ะ
ส่งไปที่หัว ในหัวส่งไปที่รังไข่นะครับว่าไม่ต้องสร้างฮอร์โมนเอสโตรเจน ที่ทำให้เยื่อบุโพรงมดลูกมันหนาตัวขึ้น แล้วหลุดลอกเป็นประจำเดือนออกมา
อ๋อก็คือ
เพราะนั้นเป็นนกลไกของยา ที่ทำให้เยื่อบุโพรงมดลูกไม่หนาตัวขึ้น พอไม่หนาตัวขึ้นปุ๊บเราก็ไม่มีเมนเพราะนั้นก็ไม่ได้เกี่ยวกับเลือดเสียเลือดไม่เสียอะไรเงี้ยไม่เกี่ยวเลย
มันคือการป้องกันแป้งขอใช้คำว่ามันคือ step แรกของการมีประจำเดือน step เนี้ยมันไม่ถูกสั่งให้เกิดขึ้น
ใช่ไม่มีความหนาตัวครับ
เพราะฉะนั้นก็ตัดออกไปเลยความคิดที่ทุกคนคิดว่าการไม่มีเมนมันจะมีเลือดคลั่งอยู่ข้างในไม่ถูกต้องอันนี้ไม่ถูกต้องเพราะว่ากลไกการสร้างเมนยังไม่เกิดขึ้น
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับ ใช่แล้วใช่แล้ว
ทีนี้ต่อยอดมาอีกคำถามนึงค่ะว่าการฝังยาคุมเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นนวัตกรรมทางการแพทย์ที่เรียกได้ว่า
ครับ
มีประสิทธิภาพสูงที่สุดในการป้องกันการมี
อืม
น้องค่ะแป้งเลยอยากถามว่า
ครับ
correct นิดนึงตรงที่คุณหมอว่าเยื่อบุโพรงมดลูกมันไม่ได้หนาขึ้นมันแปลว่าเขาไม่มีเขาเรียกว่าความสามารถในการรับอสุจิ เข้าไปอันนี้ถูกต้องไหมคะ
อ๋อโอเคไม่ใช่ เยื่อบุโพรงมดลูกที่หนาตัวขึ้นเนี่ยจริงๆเขาคือที่ที่ฝังตัวของตัวอ่อน นะครับแปลว่าต้องมีการปฏิสนธิก่อน
ค่ะ
นะครับถึงจะมีการฝังตัวได้แต่ว่าการที่ ฝังยาคุมเนี่ยนะครับ อย่างที่บอกไปออกฤทธิ์ที่รังไข่เนี่ยไม่ได้สร้างเยื่อบุโพรงมดลูกให้หนาขึ้นเนี่ยเหตุผลเพราะว่าเขาไม่มีไข่ตกออกมาคือถ้าจะท้องได้มันต้องมีไข่ตกคือหลักการที่สำคัญที่สุดในการคุมกำเนิดเนี่ยคือ
อ๋อ
ไม่ให้เกิดไข่ตก ไม่มีไข่ฟองไข่ที่โตขึ้นแล้วก็ปลุดออกมาแล้วไปเจอกับอสุจิ
อ๋อ
ปฏิสนธิแล้วก็
ตั้งครรภ์
ตั้งครรภ์แต่นี้เนี่ยคือไปบอกที่สมองไง ไปบอกที่รังไข่ว่าอ๋อโอเคคุณไม่มีการสร้างไข่นะ นะครับเพราะนั้นฮอร์โมนมันก็เลยไม่มีขึ้นมาครับ
อ๋อ อ๋อพอพูดแบบเร็วๆก็คือเหมือนแบบฉันไม่มีไข่ให้เธอต่อให้เธอมีอสุจิเข้ามาฉันก็ไม่สามารถ
ใช่ครับ
สร้างขึ้นมาเป็นน้องเบบีได้อยู่ดี
ใช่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 
อ๋อ ด้วยกรณีนี้เองมันก็เลยกลายเป็นนวัตกรรมที่ทำให้การป้องกันการตั้งครรภ์มีประสิทธิภาพสูงอีเวนต์มากกว่าถุงยางถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าไปดักที่การสร้างเลยครับ
ที่ไข่ เข้าใจแล้วค่ะก็ถ้าใครที่ฟังอยู่กำลังมองหาการคุมกำเนิดที่เหมาะกับ
ครับ
พฤติกรรมตัวเองเหมาะกับไลฟ์สไตล์เหมาะกับ
ครับ
Purpose ในการตั้งครรภ์ในอนาคตมีอีกหลายรูปแบบของจักรวาล
จักรวาล จักรวาลการคุมกำเนิด
มีจักรวาลให้หาข้อมูลเยอะมากๆเพราะฉะนั้นก็อยากแนะนำให้กับทุกคนได้ไปพูดคุยกับคุณหมอนะคะ
ครับ ครับ ใช่คุณหมอหรือว่าคุณเภสัชกรใกล้บ้านก็ได้ครับ
แก้ไขให้ตรงจุดเลือกยาคุมที่ถูกกับเป้าหมายของตัวเองก็จะทำให้ชีวิตทุกคนเรียกว่ามีความสุขในการแบบไม่ต้องมานั่งปวดเมนไม่ต้องมานั่งกังวลในเรื่องการมีน้อง
นี่มีปอที่4ด้วยปอเป้าหมาย
ปอเป้าหมาย
ดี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 ฮะ
มีปอที่4ต้องดูเป้าหมายของตัวเองว่าจะคุมไปเพื่ออะไร
โอเค โอเค
หูแป้งนี่ให้มีเดือนหนึ่งแป้งเอายาคุมออกคุณหมอสรุปว่าเมนมาแบบว่า
ครับ ทลายทะลัก
ใช่ทะลักทะลวงแล้วก็ปวดท้องแล้วก็แบบทำอะไรไม่ได้เลยก็เลยบอกตัวเองว่าโอเคขอกลับคืนเข้าสู่วงจรนั้นละกันอะไรอย่างเงี้ยใช่จน
ครับ ครับ โอเคโอเคครับ
คือบอกกับตัวเองเลยว่าแบบจนกว่าแป้งจะอยากมีน้องอ่ะ
ครับ
ถึงจะอยากเอาออก
ครับ
ใช่ค่ะ
ดู EP นี้เนี่ยเราพูดถึงจักรวาลยาฝังนะ เราต้องพูดถึงเรื่องของจักรยาน <laughs>
จักรวา
จักรวาลยากิน
ลยากิน
เพราะว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้นี้ประโยชน์อื่นๆนะ ของการคุมกำเนิดเนี่ยมันมีได้หลายอันเช่นซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในยาเม็ดคุมกำเนิด
ค่ะ
ชนิดฮอร์โมนรวม นะครับนะก็เดี๋ยวมีโอกาสครับเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ได้
ถัดๆไปเดี๋ยวเกริ่นไว้หน่อยขนาดยาเม็ดคุมกำเนิดเนี่ยชนิดฮอร์โมนรวมเนี่ยฮะปริมาณเอสโตรเจนนะมีตั้งแต่50 35 30 20 15อันนี้คือพอไปแบบในร้านขายยาที่แบบว่าเจอกล่องยาคุมนั่นนู่นนี่เนี่ย
ค่ะ อ๋อที่เขาจะชอบให้เราเลือกปะคะว่าแบบความแรงแค่ไหนระดับความแรงของฮอร์โมน
ใช่ ซึ่งฮอร์โมนเนี่ยก็มีทั้งหมด2ตัวใหญ่ๆอันหนึ่งคือกลุ่มตัว E นะเราเรียกว่าเอสโตรเจน
ค่ะ
อีกตัวหนึ่งคือตัว P เนาะโปรเจสตินตัว P เนี่ยคือเป็นก็เป็นจักรวาลตัว P อีกเพราะฉะนั้นแบบเข้าไปเราก็จะแบบ
ค่ะ
อะไรดีเนี่ยซึ่งการออกฤทธิ์มันแตกต่างกันไงนะครับเพราะฉะนั้น การกินยาคุมเนี่ยนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปะครับที่ในการต้องเลือกให้แต่ละคน
แป้งว่าน่าจะต้อง
ไม่เหมือนกัน
แยก EP มาคุยกันแบบจริงจังในเรื่องของการกินยาคุมเพิ่มเลย
ครับ ซึ่งแหมบางคนบอกเฮ้ยแต่ว่าหนูยังไม่มีแฟนนะหนูจะกินยาคุมต้องบอกงี้นะมองกล้องเลยฮะ ในสตรีวัยทำงานเนี่ย ประโยชน์อื่นๆของยาเม็ดคุมกำเนิดเนี่ยนะฮะ ทำให้การทำงานของเราดีขึ้น ไม่เป็นมนุษย์เมน ไม่ปวดท้องเมน เมนมาลดลงเอาว่าแค่3อันนี้ก็ทำให้ชีวิต
แค่นี้หนู ก็คือสิ่งที่หนูต้องการแล้วค่ะ
ต่อเดือนดีขึ้น
ใช่ค่ะทีนี้แป้งอยากชวนคุยคุณหมอเพิ่มเติมในเรื่องของคนที่เพิ่งเริ่มฝังยาคุมแล้วกันค่ะ
โอเค
เขาเจอ side effect
ครับ
ก็คืออย่าง แป้งก็เคยเป็นช่วงแรกๆเลือดออกกระปิดกระปอยไม่หยุดสักทีสิวขึ้นมีบางช่วงที่แป้งรู้สึกว่าฉันอ้วนขึ้นแบบไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่าหรือว่าเป็นเอฟเฟกต์จากสิ่งนี้พอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ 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 ครับครับ
แล้วเลิกดีไหมเอาออกเลยดีไหมก็เลยอยากชวนคุณหมอคุยว่าในการเลือกใช้ยาคุมในแต่ละแบบเราควรที่จะตัดสินใจเลิกใช้หรือใช้ต่อด้วยอะไรยังไงบ้างคะ
โอเคต้องบอกงี้ฝังยาคุมไปเหตุผลหนึ่งที่เขามาขอเอาออกเนี่ยคือประจำเดือนผิดปกติยาฝังเนี่ยทำให้เมนมาได้3รูปแบบนะอันแรกคือไม่มาเลย
ค่ะ
นะครับอันที่2คือมาแบบกระปิดกระปอยบอกไม่ได้เลยจะมากระปิดกระปอยอย่างไรบ้างและอันที่3คือเมนมาเหมือนเดิมปกตินะครับนะเหตุผลที่เขามาเอาออกเนี่ยเพราะกระปิดกระปอยซึ่งจริงๆแล้วมีวิธีการรักษาอยู่นะครับมีการให้ยา เป็นยากินมีการให้ฮอร์โมนนะครับก็เป็นรูปแบบกินก็ได้บางคนก็เป็นรูปแบบทาแล้วดูซิว่าพอให้ไปแล้วเนี่ยอาการดีขึ้นหรือเปล่า ถ้าอาการดีขึ้น นะครับแล้วหยุดให้ยาที่หมอบอกไปเมื่อกี้เนี่ยดูซิ ว่ายังเป็นอีกไหมถ้ายังเป็นอยู่จริงๆเอาไม่อยู่ก็ต้องเปลี่ยนวิธีการคุมกำเนิด แต่ว่าก่อนที่จะเปลี่ยนวิธีการคุมกำเนิดก็คือกลับมาว่าอย่าเพิ่งตัดสินใจเอาออกให้ลองวิธีการรักษาเรื่องของเลือดออกกระปิดกระปอยก่อนครับ
อ๋ออย่างนี้กรณีที่ถ้าสมมติเราตัดสินใจเอาออกแล้วมันก็จะเจอ side effect หลังจากเอาออกเหมือนกันอย่างเช่นแบบ อารมณ์เราจะสวิงไหมหรือว่า mood เราจะรับมือกับ
โอเค
side effect ตรงนี้ยังไงดีคะ
คืออย่างนี้คือถ้าสมมุติว่าเราเอายาฝังออกแล้วเรามีอาการอื่นๆเนี่ยแปลว่ามันเป็นอาการที่เกิดจากการที่เรามีฮอร์โมนก็เป็นอาการมนุษย์เมนนะครับเราก็ต้องกลับมาว่าเฮ้ยเราจะรักษาอาการมนุษย์เมนยังไงมนุษย์เมนก็เช่นมีเหวี่ยงวีนมีซึมเศร้ามีอยากกินเยอะบางคนเป็นเยอะมากๆอาจจะมีปัญหาเรื่องของวิตกกังวลนะบางคนแบบมีแบบอยากฆ่าตัวตายอย่างนี้ก็มีเหมือนกันนะครับก็ต้องทำการรักษาแต่แปลว่า
ค่ะ
เอาออกปุ๊บเนี่ยจริงๆผลของยาฝังเนี่ยมันออกจากตัวเราแล้วนะครับก็ต้องกลับมาหาสาเหตุอื่นๆ
เป็นเรื่องภายในเป็นเรื่องปัจจัยอื่นๆต่อไป
ครับ ครับ
ทีนี้แป้งอยากถามคุณหมอนิดนึงเป็นเหมือนกิมมิคใช้คำศัพท์ปิดรายการช่วงท้ายกันนิดนึงค่ะ
ครับ ครับ
อยากทราบว่าคำว่า PCOS คืออะไรคะ PCOS
โอเค
ค่ะ
PCOS เนี่ยเป็นภาวะถุงน้ำที่รังไข่หลายใบย่อมาจาก Polycystic Ovary Syndrome ปกติรังไข่อยู่เท่านี้
ค่ะ
ข้างในก็จะมีฟองไข่อยู่
อ๋อ
นะอันนี้เป็นรังไข่
ค่ะ
ข้างในเป็นฟองไข่
ค่ะ
เผอิญ PCOS เนี่ยฟองไข่ตรงนี้มันเยอะปกติทุกเดือนเนี่ยจะมีไข่หนึ่งใบโตแล้วก็ตก แต่ของคนที่เป็นโรคนี้ เขามีเยอะเกินไปไม่มีใครโดดเด่นขึ้นมาไม่โต แล้วก็ไม่ตกปัญหาคือ เกิดปัญหาตามมาอีกมากมาย เช่นประจำเดือนผิดปกติมาน้อยหรือไม่มาเลยสิวขึ้นขนดกคอดำนะฮะเป็นได้จาก PCOS นี่แหละเพราะนั้น ต้องมาทำการดูแลรักษา PCOS อาจจะส่งผลในอนาคตนะทำให้เกิดเบาหวานความดันไขมันที่ผิดปกติได้นะแล้วก็อาจจะมีภาวะซึมเศร้าร่วมด้วยเป็นนานๆเป็นเยอะๆอาจจะมีผลกับเป็นมะเร็งของเยื่อบุโพรงมดลูกได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีจักรวาล PCOS
กันแป้งอยากรู้เลยตอนนี้เลยคุณหมอว่าสมมุติกรณีเนี้ยค่ะกรณี
ครับ
PCOS ยาคุมล่ะเขาช่วยได้ไหมหรือว่าการใช้ยาคุมป้องกันการเป็น PCOS ได้ไหม
ไม่ใช่ ใช้ในการรักษา
อ๋อ
นะครับอย่างที่บอกว่าเป็น PCOS เนี่ยประจำเดือนไม่มา การกินยาคุมทำให้ประจำเดือนมา นะครับเป็นรอบๆรอบๆรอบๆ PCOS ทำให้ขนขึ้นด้วยมีหนวดเยอะ การกินยาเม็ดคุมกำเนิดเนี่ย ไปเพิ่มสารตัวหนึ่ง ในร่างกายนะครับทำให้ไปจับกับปริมาณฮอร์โมนเพศชายที่สูงขึ้น
ค่ะ
ก็ทำให้หนวดลดลงขนลดลงสิวลดลงได้นี่คือประโยชน์ของยาเม็ดคุมกำเนิด
อ๋อ ไม่ใช่การป้องกันแต่เป็นหนึ่งในวิธีการรักษา
ไม่ใช่การป้องกัน ใช่แล้วครับ
โอเคโอเคโหดีเลยค่ะคุณหมอถ้าอย่างนั้นก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้ค่ะอยากจะให้คุณหมอแนะนำทริปละกันเป็นการดูแลตัวเองแบบสั้นๆสัก5หัวข้อ5ประเด็นได้หมดเลยตั้งแต่เลือกยาคุมการป้องกันการคุมกำเนิดหรือว่าการมีเอฟเฟกต์ต่างๆในร่างกายอยากให้คุณหมอแนะนำ
ครับ
trick ให้กับท่านผู้ฟังได้ดูแลตัวเองให้ดีขึ้นกันหน่อยค่ะ
ยากจังสรุปนะเอางี้อะไร3ปอแล้วกัน
ยากเลย อ่ะ 3ปอโอเค
3 ปอเมื่อกี้นี้นะแล้วก็มีปอที่แป้งพูดขึ้นด้วยนะคือเรื่องของเป้าหมาย
เข้ามา
นะครับดูเป้าหมายใช่ไหมแล้วก็มาดูเรื่องของความปลอดภัย ดูเรื่องของประสิทธิภาพดูประโยชน์และสุดท้ายเราก็จะประทับใจในการคุมกำเนิดนั้นๆ 5 ข้อ
วันนี้หนูประทับใจ
ผ่านไม่ได้
<laughs> ผ่านแล้ว challenge หนูประทับใจในคุณหมอมากๆวันนี้กับความรู้ทั้งหมดทั้งมวลที่เอามาแชร์กันคุณหมอแต่จริงๆอ่ะแป้งบอกเลยยังมีเรื่องรายละเอียดเยอะๆในจักรวาลเนี้ยที่เราเอามาคุยกันอีกได้เยอะมากๆแล้วอยากเชิญชวนให้ทุกคนได้ติดตามพวกเรากันใน
<laughs> ครับ ครับ
EP ต่อๆไปเหมือนกันค่ะสำหรับวันนี้แป้งก็ต้องขอขอบพระคุณคุณหมอโอมากๆอีกครั้งหนึ่งที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์แชร์ความรู้กับเรานะคะแล้วก็เลยอยาก
ครับ
encourage เนาะให้กับท่านผู้ฟังของเราได้มีสุขภาพที่ดีขึ้นค่ะเพราะว่าสุขภาพที่ดีขึ้นจะทำให้ทุกๆอย่างในชีวิตดีขึ้นตามไปด้วยค่ะทั้งร่างกายที่แข็งแรงความสัมพันธ์กับคนรอบข้างและการพัฒนาตัวเองค่ะแล้วมาพบกับเราทั้งสองคนได้ใน episode ถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ